ถ้าให้คะแนนความเป็นแฟนอิเกียสำหรับผมเนี่ยเต็ม100อย่างน้อยต้องได้ 99 แน่นอนครับ ดูได้จากของที่ผมซื้อมาใช้แล้วก็รีวิวในช่องผมนี่แหละอิเกียซะเป็นส่วนใหญ่เลย ผมว่าสินค้าอิเกียมีเสน่ห์มากๆนะครับทั้งดีไซน์แล้วก็การใช้งานที่มันแก้ปัญหาของเราได้จริงๆเขามีของเล็กๆที่เราคาดไม่ถึงด้วยนะแต่พอเอามาใช้แล้วมันมีประโยชน์มาก อีกอย่างก็คือเรื่องของการได้ประกอบเฟอร์นิเจอร์นี่แหละครับมันสนุกแล้วก็ภูมิใจมากเลย มันทำให้เราอยากซื้อของกลับไปแล้วก็เอาไปประกอบ เขาคิดมาหมดแล้วนะครับว่าจะผลิตสินค้ายังไงให้ประกอบง่ายทำเองได้ที่บ้านที่สำคัญก็คือเรื่องของราคาและคุณภาพนี่แหละครับอิเกียเขามีความแตกต่างมากนะครับผมว่าวัสดุที่เขาเอามาผลิตเนี่ยมันดีมากเลยทนทานแล้วก็ใช้งานได้นานส่วนราคาก็เหมาะสมครับทุกคนสามารถเข้าถึงได้มาถึงตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปอีกรอบนะครับสังเกตไหมว่าราคาที่ผมถ่ายมาให้ดูเนี่ยมันถูกลงกว่าเดิมจากปีที่แล้วเพราะอิเกียเขามีการจัดการเรื่องของการผลิตปรับราคาให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและตลาดของบางอย่างที่ผมอยากได้ปีที่แล้วเนี่ยนะครับปีนี้มันถูกลงแล้วก็ทำให้ผมตัดสินใจซื้อกลับบ้านได้ง่ายขึ้นมากเลยครับคุ้มค่ากว่าในทุกวันเป็นสโลแกนที่เหมาะกับอิเกียมากๆครับทั้งราคาที่ลดลงในขณะที่คุณภาพความทนทานและการรับประกันก็ยังดีเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะซื้อจากออนไลน์แอปพลิเคชันอิเกียหรือว่าที่ store ก็เหมือนกันครับลองสังเกตสัญลักษณ์สีแดงที่เขียนว่าคุ้มค่ากว่าในทุกวันดูด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ราคาที่ถูกลงกว่าปีที่แล้วครับอย่าลืมติดตามอิเกียไทยแลนด์ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมต่างๆของอิเกียแล้วเจอกันที่อิเกียนะครับ